อาร์เซนอลทำได้บุกถล่มไบรตันแซงลิเวอร์พูลขึ้นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก ปืนใหญ่ อาร์เซนอลบุกมาเอาชนะไบรตันขาดลอยแซงลิเวอร์พูลขึ้นนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023-24 คู่บิ๊กแมตช์ประจำวันเสาร์ที่ 6 เมษายนนกนางนวล ไบรตันอันดับ 9 ของตารางเปิดสนามเอเม็กซ์สเตเดียมรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับ 3 ของตาราง เปิดฉากครึ่งแรกมาถึงนาทีที่ 33 อาร์เซนอลได้จุดโทษจากจังหวะที่กาเบรียลเชซุสโดนทาริกลัมตีทำฟาวล์และเป็นบูกาโยซาก้ารับหน้าที่สังหารไม่พลาดพาอาร์เซนอลขึ้นนำ1-0 ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังนาทีที่ 62 อาร์เซนอลหนีเป็น 2-0 จอร์จินโญ่ผ่านบอลให้ไคฮาเวิร์ดยิงเข้าไป จากนั้นนาทีที่ 86 อาร์เซนอลนำห่าง 3-0 ไคฮาเวิร์ดจ่ายบอลทะลุให้เลอันโดรทรอสซาหลุดเดี่ยวไปยิงไม่เหลือซาก ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมอาร์เซนอลบุกมาชนะไบรตัน 3-0 เก็บเพิ่มเป็น 71 คะแนนขึ้นมานำเป็นจ่าฝูง ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้นะ และสุดท้ายนี้ขอคนละ1ไลค์และ1การติดตามให้ช่องของเราด้วย